รู้หรือไม่ รถยนต์ที่ขับตะแคง2ล้อได้เร็วที่สุดในโลก คือรถยนต์รุ่นใด ติดตามคำตอบได้ในช่วงท้ายของเบรกนี้ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ครับของ Destination of Speed นะครับยังอยู่กับเรา 3 คนเหมือนเดิมก่อนที่จะไปถึง Speed Guru เมื่อสักครู่นี้ Did you know
คุณรู้ไหม
น่าสนใจมาก ๆ โอ้ย
อ่ะ Did you know วันนี้นะคะเป็นคำถามที่จะถามว่าทราบไหมคะ
ครับ
ว่ารถที่ตะแคงสองล้อแล้ววิ่งเร็วที่สุดเนี่ยคือรถรุ่นอะไร
รถ 4 ล้อเนี่ยนะ
สี่ล้อแต่ตะแคงสองล้อไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะ
อะไรพี่เลนขนาดนั้น
ได้อย่างนั้นเลย
เขาบอกเป็น Guinness Book World Record
ถูก
เวลาขับไปถ้าเป็นพวงมาลัยซ้าย
ถูก
คนขับตะแคงลงไป ลักษณะตะแคงเอาหูออกไปถูพื้นด้วย
โอ้โหขนาดนั้นเลย
โอ้
อย่างกับบิดมอเตอร์ไซค์อยากรู้ว่าเป็นรถรุ่นไหนแล้วทำความเร็วเท่าไหร่เดี๋ยวติดตามได้ในช่วงท้ายของเบรกนี้แต่ว่าช่วงนี้
ครับเดี๋ยวดูแน่
Speed Guru ฮะน้องมินเตรียมคำถามถามระเบียนไปแล้ว
ครับ
คำถามเกริ่นไว้แล้วตั้งแต่ช่วงแรกค่ะที่บอกว่า
ครับ
Speed Guru วันนี้มินจะถามคำถามเรื่องของวงการมอเตอร์สปอร์ตหลายคนสงสัยนะคะว่าการที่เราจะเข้าไปเป็นนักแข่งรถในกีฬามอเตอร์สปอร์ตเนี่ย
ครับ
ต้องรวยขนาดไหน
โอ
คราวนี้ค่ะนะเบสขากีฬามอเตอร์สปอร์ตเนี่ยมันเป็นกีฬาเฉพาะคนรวยจริงหรือเปล่า
้ ต้องมีตังค์ถึงจะ
โอ
โอ
ทำทีมแข่
้น้องมีเนี่ย
้
งรถได้หรือเปล่า
เริ่มแล้ว
แสดงว่าอยากเข้าวงการ
เริ่มจะแบ่งชนชั้นวรรณะ
อ๋อ
อย่าไปคิดอย่างเดียวว่าจะต้องรวยจริงๆแล้วมันเป็นกีฬาที่ใช้เงินทุนเยอะเท่านั้นเอง
ครับ
ค่ะ
แต่รายละเอียดไปคุยกันแล้วกัน
ครับ
อ่ะ
Speed Guru ใช่ไหม
พร้อมนะคะ
พร้อมที่จะตอบ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะไปชมกันใน
แน่นอนครับ
Speed Guru ค่ะ
วันนี้คำถามน้องมีนดูเหมือนว่าจะแบ่งชนชั้นวรรณะยังไงไม่ทราบนะครับเพราะว่าไปถามว่ามอเตอร์สปอร์ตเป็นกีฬาของคนรวยจริงหรือ แม่พูดยากนะครับ จริงๆแล้วเราต้องยอมรับนะครับว่ากีฬาแข่งรถหรือว่ามอเตอร์สปอร์ตนั้นเป็นกีฬาที่ใช้เงินทุนสูง นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรถการทำรถในส่วนของการฝึกซ้อมอุปกรณ์อะไหล่ต่างๆนะครับมันก็จะมีมูลค่ามากกว่าการที่จะใช้รถธรรมดาวิ่งบนท้องถนนแน่นอน นะครับแต่อยากจะเรียนว่า ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือว่าคนที่จะไม่ค่อยมีเงินนะครับก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่วงการแข่งขันรถยนต์รถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์สปอร์ตทุกๆคนเหมือนกัน ในความเป็นนักแข่งนั้นจุดเริ่มต้นของนักแข่งเองผมเข้าใจว่าคนคนนั้นน่าจะต้องมีความรักใน ความท้าทายที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนด้วยตนเอง จนกระทั่งไปถึงการที่จะร่วมแข่งขัน ก็เป็นการต่อสู้ด้วยการใช้ความสามารถของนักแข่ง สมรรถนะของรถยนต์ในการแข่งขันในเส้นทางเดียวกันที่จะ ใช้ความเร็วและใครเร็วที่สุด วัดกันเป็นเสี้ยววินาทีเป็นผู้ชนะ เราก็คงจะต้องเดินเข้าไปหา หรือว่าเข้าไปสู่การแข่งขันชนิดนั้นๆ ชอบการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ ถ้าอยู่ที่บ้านอยู่เฉยๆ ได้แต่ดูนะครับ ดูจากการถ่ายทอดสดหรือว่าอ่านหนังสือพิมพ์ มันคงไปไม่ถึงจุดที่เราอยากจะไปเป็นนักแข่งหรอกครับ ถ้าอยากจะเป็นนักแข่งก็คงจะต้องพยายามที่จะเริ่มต้นตั้งแต่การที่จะไปเรียนรู้ในการควบคุมรถ ในลักษณะของการควบคุมรถแบบแข่งขัน ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับก็มี หลายสถาบันที่เปิด ซึ่งจะเป็นบันไดแต่ละขั้นนับตั้งแต่การขับแบบปลอดภัยหรือว่า safety driving การขับแบบ high performance เป็น performance driving แล้วก็เป็น racing ในส่วนของเงินทุนหรือว่าสปอนเซอร์สำคัญ เป็นเรื่องหลักเลยครับ เนื่องจากว่าไม่เฉพาะแต่ตัวนักแข่งนะครับ ในเรื่องของเงินทุนสปอนเซอร์นั้นมีความสำคัญไปถึงนักแข่ง ทีมแข่ง แล้วก็ผู้ดำเนินการแข่งขัน หรือว่าผู้จัดการแข่งขันทีเดียว นะครับ ในปัจจุบันนี้ในส่วนของการดำเนินการจัดการแข่งขันนั้น ต้องใช้เงินมากพอสมควรกับการที่จะดำเนินการจัดการแข่งขันในแต่ละ race ได้ แต่นี้กลับมาถึงจุดที่ว่า ทำยังไงถึงจะเป็นนักแข่งที่ดี นะครับ ก็ขออนุญาตใช้ประสบการณ์ในการที่ได้เห็นในการที่ได้เคยเป็นนักแข่งมานะครับ นักแข่งที่ดีนั้นคงจะต้องมีระเบียบวินัย นักแข่งที่ดีคงจะต้องรักษาเวลานะครับในส่วนของการแข่งขัน เพราะว่าถ้าเผื่อว่าไม่รู้จักที่จะรักษาเวลาให้เที่ยงตรงตรงต่อเวลาแล้ว เราก็คงจะไม่สามารถเป็นนักแข่งที่ดีได้ เพราะว่าถ้าไปถึงการแข่งขันประจำสนามในรายการใดรายการหนึ่ง แล้วไม่รู้เวลาในการที่ตนเองแข่งในรุ่นนี้ แล้วจะซ้อมหรือว่า practice ตอนไหน ไปไม่ทันก็จะพลาดในการ practice ตรงนั้น อย่าลืมนะครับว่าถ้าเงินทุนไม่พอแล้วเรามีความสามารถในการที่จะขับรถในการที่จะควบคุมรถในลักษณะแข่งขัน ให้มีความเร็วทัดเทียมกับนักแข่งในระดับแนวหน้า หรือว่าให้มีความเร็วที่ดีกว่านักแข่งที่ร่วมทำการแข่งขัน ต้องแสดงความสามารถนั้นออกมา ถึงแม้ตัวเราวันนี้ไม่มีเงินทุนกับการที่จะไปร่วมแข่งขัน แต่ถ้าเรามีความสามารถในการควบคุมรถ แสดงความสามารถออกมาว่าควบคุมรถแข่งขันได้ ด้วยการควบคุมรถมีผลงานมีความเร็ว ทีม เจ้าของสปอนเซอร์ ทีมงานเงินทุนก็จะเข้ามาสู่นักแข่งคนนั้น แล้วก็จะสามารถที่จะเจริญเติบโตในเส้นทางการแข่งขัน ปฏิบัติไปตามนี้แหละครับ ตามขั้นตอนตามบันไดแต่ละขั้นที่ผมได้เล่าให้ท่านผู้ชม หรือว่าใครก็ตามที่ชื่นชอบในความเป็นนักแข่ง แต่ต้องไม่ลืมนะครับมอเตอร์สปอร์ตไม่ได้เป็นเฉพาะแต่นักแข่งเท่านั้นมอเตอร์สปอร์ตยังมีอีกหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นทีมช่าง ไม่ว่าจะเป็นทีม mechanic ไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายบัญชี ไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายบริหารจัดการ management ทั้งหมดนี้รวมกันเข้ามาเป็นทีม และอยู่ในมอเตอร์สปอร์ตได้ ก็คร่าวๆกับเวลาที่มีอันจำกัดในช่วงของ Speed Guru นะครับกับมอเตอร์สปอร์ตนั้นไม่ใช่กีฬาสำหรับคนรวย แต่เป็นกีฬาที่ใช้เงินทุนมาก และก็ต้องอยู่ให้ได้กับกีฬาการแข่งขันชนิดนี้ เพื่อแสดงผลงานของตัวเองของทีมและของประเทศชาติต่อไปในอนาคต ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ช่วงนี้ไปพบน้องมีนและคุณปั๊มที่สตูดิโอครับ
คราวนี้ก็ทราบกันแล้วนะคะว่าไม่ใช่แค่ต้องรวยเท่านั้นถึงจะเข้ามาในวงการมอเตอร์สปอร์ต
ครับ
คือมันต้องประกอบกันน่ะ
สิ่งที่สำคัญคือ ใช่คือความสามารถและความตั้งใจเนาะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นครับ
แต่ว่ามันเป็นกีฬาที่ใช้เงินทุนอย่างที่ผมบอกนะ
ค่ะ
เพราะนั้นคนที่จะเข้าถึงได้ง่ายก็คือคนที่จะต้องมีทุน
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าสำคัญกว่านั้นมีทุนแล้วจะไปเป็นแชมป์มันคงไม่ใช่
อืม
มันต้องมีความสามารถ
ถ้ามีตังเข้าไปอย่างเดียวไม่เก่งก็
ค่ะ
ใช่ครับใช่
ผลงานก็ไม่มี
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น
แต่สำคัญกว่านั้นขอโทษคุณปามนะสำคัญกว่านั้นก็คือต้องสรุปว่าอย่าไปคิดว่าเป็นนักแข่งอย่างเดียว
ครับ ครับ
ปัจจุบันนี้เนี่ยกีฬามอเตอร์สปอร์ตในประเทศไทยเป็นกีฬาอาชีพแล้ว
อืม
แล้วก็อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติกีฬาอาชีพ
ค่ะ
ของประเทศไทยเป็นกฎหมายนะ
ครับ
เพราะนั้นทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น mechanic เป็นช่างเป็นวิศวกร
อืม
จบบัญชี
ก็มา
คุณก็ยังมาทำเรื่องบัญชีจัดการบริหารจัดการในเรื่องของทีมเข้ามาอยู่ร่วมทีมแล้วก็เป็นทีมเวิร์ก
อยู่ในทีมได้หมด
ก็อยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตได้
ค่ะ
แล้วก็ทำให้วงการเจริญก้าวหน้าและมีรายได้ด้วย
โอ้โห
มีหลายๆตำแหน่งดีกว่าไม่ใช่เป็นแค่เฉพาะนักแข่งเท่านั้น
ใช่ครับใช่ครับไม่เฉพาะนักแข่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถมีแค่นักแข่งก็เป็นวงการมอเตอร์สปอร์ตหรือเป็นทีมไม่ได้ต้องใช้หลายๆด้านเข้ามาประกอบ
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเราอาจจะเห็นตระกูลเนตรสีทองนะฮะเข้าไปโลดแล่นในวงการมอเตอร์
กันด้วย
เอาไปแล้วนี่
สปอร์ต ไปแล้วไงไป
โอ้โห
โอ้ย ไป Racing School แล้ว
Racing School มาแล้วไง
ไม่ธรรมดา
คุณพ่อครับเตรียมตังค์ไว้ให้มีนด้วยนะครับ
เตรียมตังค์ทำรถให้มีนด้วย
สบาย
นะครับ นี่คือเรื่องราวของ Speed Guru ในช่วงนี้ครับช่วงนี้จะพักกันอีกสักครั้งหนึ่งครับช่วงหน้ากลับมาติดตาม
ค่ะ
Destination of Speed กันต่อแต่ว่าก่อนจะพักเดี๋ยวไปติดตามคำตอบว่า
ใช่ใช่ใช่
รถที่วิ่งตะแคงแล้วเร็วที่สุดในโลกเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรเร็วเท่าไหร่ติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
ค่ะ
รู้หรือไม่ รถยนต์ที่ขับตะแคงสองล้อได้เร็วที่สุดในโลก คือรถยนต์รุ่นใด รถยนต์ที่ขับตะแคง2ล้อได้เร็วที่สุดในโลก ได้แก่รถ BMW 330D เครื่องยนต์ดีเซล ขับโดยเวซ่าคีวิมากีซึ่งเป็นนักขับ stunt driver ชาวฟินแลนด์ ได้รับการจดบันทึกเป็นสถิติโลก Guinness Book World Record เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2016 ที่ผ่านมา ภายใต้ยางโนเกียนไททำความเร็วได้ 186.269 กิโลเมตรต่อชั่วโมง